ในช่วงเวลาที่โลกไม่เคยเงียบสงบเช่นนี้ เสียงของความขัดแย้งไม่ได้ดังมาจากสนามรบเพียงอย่างเดียวหากแต่แทรกซึมเข้ามาในเศรษฐกิจชีวิตผู้คน และเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคคำถามคือเรากำลังยืนอยู่ตรงจุดใดของประวัติศาสตร์ และใครกันแน่ที่กำลังขยับหมากในเกมอำนาจนี้ สัญญาณเตือนหลายอย่างกำลังปรากฏขึ้นพร้อมกันทั้งการเคลื่อนกำลังการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ และแรงกดดันระหว่างประเทศที่ทวีความตึงเครียดขึ้นทุกขณะนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะผ่านไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย เพราะทุกการเลือกในวันนี้อาจกำหนดทิศทางของวันพรุ่งนี้ เราจะมองเห็นภาพใหญ่ได้อย่างไรท่ามกลางข้อมูลที่สับสน และอะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังฉากข่าว วิดีโอนี้จะพาคุณค่อยๆคลี่คลายปมสำคัญเปิดมุมมองเชิงกลยุทธ์ และชวนคุณตั้งคำถามก่อนที่ประวัติศาสตร์จะเดินไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด ถ้าชอบวิดีโอนี้ให้คะแนน1ในคอมเมนต์ได้เลยถ้าไม่ชอบให้คะแนน0เลยอยากรู้ความคิดเห็นของคุณแล้วมาเริ่มกันเลย ในห้วงเวลาที่เส้นขอบฟ้าของภูมิภาคเต็มไปด้วยเงาอึมครึมของความไม่แน่นอนความตึงเครียดค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันก่อนจะเผยตัวผ่านสัญญาเล็กน้อยที่หลายคนมองข้ามการเคลื่อนกำลังที่ดูเหมือนเป็นกิจวัตรการซ้อมรบที่ถูกอธิบายว่าเป็นเรื่องปกติ และถ้อยแถลงทางการทูตที่แข็งกร้าวขึ้นทีละระดับล้วนเป็นชิ้นส่วนของภาพใหญ่ที่กำลังประกอบเข้าหากันโลกไม่ได้ตื่นตระหนกในทันทีเพราะประวัติศาสตร์สอนให้เราคุ้นชินกับความตึงเครียดที่มาแล้วก็ไปแต่ครั้งนี้ต่างออกไปเมื่อเส้นแบ่งระหว่างการข่มขู่กับการลงมือเริ่มเลือนราง คำถามจึงเกิดขึ้นว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูของความขัดแย้งครั้งใหม่ หรือเพียงหลงเชื่อภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยล เมื่อฉากหลังถูกปูด้วยความไม่ไว้วางใจเหตุการณ์หนึ่งก็กลายเป็นชนวนให้สถานการณ์ขยับจากความตึงเครียดสู่การเผชิญหน้าการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่ดูเหมือนจำกัดอยู่ในพื้นที่เล็กๆกลับสะเทือนไปไกลกว่าที่คาดเสียงเครื่องยนต์ของยานพาหนะทางทหารเสียงสื่อสารที่ถี่ขึ้นในห้องบัญชาการ และภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกตีความอย่างระมัดระวังทำให้ผู้สังเกตการเริ่มเห็นทิศทางที่น่ากังวลการยกระดับกำลังไม่ใช่เพียงการแสดงพลัง แต่เป็นการส่งสารว่าเส้นแดงกำลังถูกขยับใครกันที่พร้อมจะก้าวข้ามเส้นนั้น และใครกำลังรอให้ฝ่ายตรงข้ามพลาดก่อน เมื่อการเผชิญหน้ากลายเป็นจริงสนามรบไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ชายแดนหรือจุดยุทธศาสตร์ใดจุดหนึ่งมันแผ่ขยายสู่มิติที่มองไม่เห็นตั้งแต่สงครามข้อมูลข่าวสารที่ไหลบ่าพร้อมการบิดเบือนไปจนถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ค่อยๆบีบรัดชีวิตผู้คนภาพของยุทโธปกรณ์ที่เคลื่อนพลอย่างเป็นระเบียบตัดกับภาพของพลเรือนที่ต้องปรับตัวท่ามกลางความไม่แน่นอนทำให้คำถามด้านศีลธรรมและความมั่นคงปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การตัดสินใจในระดับรัฐ ซึ่งถูกอธิบายว่า เพื่อความมั่นคงกลับมีผลสะท้อนในระดับครัวเรือนอย่างเงียบงัน ใครจะเป็นผู้แบกรับต้นทุนที่แท้จริงของการเผชิญหน้าครั้งนี้ ในขณะที่สถานการณ์ทวีความรุนแรงกลไกพันธมิตร และดุลอำนาจระหว่างประเทศเริ่มขยับตัวประเทศที่อยู่ห่างไกล แต่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามามีบทบาททั้งในรูปแบบการสนับสนุนการกดดัน และการเจรจาที่ซ่อนเงื่อนไขการเคลื่อนไหวเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงการเลือกข้างหากเป็นการคำนวณระยะยาวถึงเสถียรภาพของภูมิภาค และระบบโลกการตัดสินใจว่าจะยับยั้งหรือปล่อยให้ความขัดแย้งดำเนินต่อกลายเป็นหมากสำคัญบนกระดานที่ซับซ้อนคำถามคือการแทรกแซงจะช่วยดับไฟหรือจะยิ่งโหมให้ลุกโชน เมื่อเสียงปะทะเริ่มดังขึ้นอย่างต่อเนื่องภาพของความเสียหายก็ปรากฏชัดขึ้นทั้งในเชิงกายภาพ และเชิงจิตวิทยาโครงสร้างพื้นฐานที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนากลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ต้องปกป้อง หรือทำลายความเชื่อมั่นของตลาดสั่นคลอนเส้นทางการค้าถูกขัดจังหวะ และความกังวลแผ่ซ่านไปไกลกว่า พรมแดนที่มีการยิงกันจริงๆสงครามในยุคนี้จึงไม่ใช่ เรื่องของชัยชนะทางทหารเพียงอย่างเดียว หากเป็นการทดสอบความทนทานของสังคม และระบบโลกใครจะยืนหยัดได้ยาวนานกว่าเมื่อแรงกดดันสะสมทับถม ท่ามกลางความสับสนเสียงเรียกร้องให้หยุดยั้งเริ่มดังขึ้น แต่ก็ปะทะกับความจริงที่ว่าการถอยในจังหวะนี้อาจถูกมองว่า เป็นความอ่อนแอการเจรจาเบื้องหลังดำเนินไปอย่างระมัดระวังทุกถ้อยคำถูกชั่งน้ำหนัก เพราะอาจเปลี่ยนทิศทางของสถานการณ์ได้ในพริบตาขณะเดียวกันการเตรียมพร้อมทางทหารยังคงดำเนินต่อไปราวกับว่าทุกฝ่ายกำลังเตรียมรับทั้งสองทางเลือกพร้อมกัน ภาวะเช่นนี้ทำให้โลกเหมือนหยุดหายใจรอคอยสัญญาณเล็กน้อยที่จะบอกว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อมองไปข้างหน้าภาพของผลลัพธ์ไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวอาจเป็นการคลี่คลายผ่านการประนีประนอมที่เจ็บปวดแต่จำเป็นหรืออาจเป็นการยืดเยื้อที่ค่อยๆกัดกินทรัพยากร และความเชื่อมั่นของทุกฝ่ายบางสถานการณ์อาจนำไปสู่การจัดระเบียบอำนาจใหม่ขณะที่บางเส้นทางอาจทิ้งบาดแผลยาวนานเกินกว่าจะเยียวยาได้ง่ายๆประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่าจุดเปลี่ยนมักเกิดจากการตัดสินใจที่ดูเล็กน้อยในขณะนั้นแต่มีผลมหาศาลในระยะยาว ท้ายที่สุดเรื่องราวของความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงบันทึกของการเคลื่อนกำลังหรือการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์หากเป็นภาพสะท้อนของโลกที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งการกระทำในที่หนึ่งส่งผลไปยังอีกที่หนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่คำถามสำคัญอาจไม่ใช่ว่าใครจะชนะในวันนี้แต่คือโลกแบบใดที่จะหลงเหลืออยู่เมื่อฝุ่นควันจางหายและเราจะเรียนรู้อะไรจากช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นตรงหน้าเราในขณะนี้ แต่ในขณะที่พนมเปญกำลังพยายามกราบกรานขอทางรอดฝั่งไทยยังคงยืนหยัดในมาตรการอันเข้มงวดเพื่อจัดระเบียบความมั่นคงใหม่การส่งกลับแรงงาน1 ล้านคนในครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการส่งข้อความที่ชัดเจนที่สุดว่าอำนาจการต่อรองที่แท้จริงในภูมิภาคนี้อยู่ที่ใด และความผิดพลาดทางการเมืองของผู้นำเพียงไม่กี่คนกำลังนำพาประชาชนทั้งประเทศไปสู่หายนะที่ยากจะเยียวยาได้ในเวลาอันสั้น ความโกรธแค้นของประชาชนเริ่มพุ่งเป้าไปที่การบริหารที่ล้มเหลวและการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาด ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่สำคัญที่สุดต้องมาถึงจุดแตกหักเช่นนี้ความตึงเครียดไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงบริเวณตะเข็บชายแดนเท่านั้นแต่มันได้ลุกลามเข้าสู่ระบบธนาคารและสถาบันการเงินของกัมพูชาอย่างรุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษเมื่อรายได้หลักจากแรงงาน1 ล้านคนที่เคยส่งกลับมาหล่อเลี้ยงประเทศหายไปในพริบตา ระบบการกู้ยืมเงินนอกระบบและหนี้สินในครัวเรือนที่พุ่งสูงอยู่แล้วในกัมพูชาได้กลายเป็นระเบิดเวลาที่เริ่มทำงานทันทีชาวบ้านในชนบทที่เคยกู้เงินมาเพื่อทำเกษตรกรรม หรือสร้างบ้านโดยหวังพึ่งพาเงินส่งกลับจากไทยบัดนี้กลับต้องเผชิญกับภาวะล้มละลายอย่างสิ้นเชิงธนาคารหลายแห่งในพนมเปญเริ่มเห็นสัญญาณของการแห่ถอนเงินเนื่องจากความไม่มั่นใจ ในเสถียรภาพของค่าเงินเรียวที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ และเงินบาทไทยในขณะเดียวกันภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เคยเติบโตอย่างก้าว กระโดดจากการลงทุนของต่างชาติในกัมพูชาก็เริ่มชะงักตัวลงอย่างแน่ใจหาย เพราะการขาดแคลนกำลังซื้อจากฐานรากของสังคมได้ส่งผลกระทบเป็นโดมิโนขึ้นสู่ระดับบน นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่าสถานการณ์นี้คือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่าการพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านในขณะที่ดำเนินนโยบายที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนั้นคือความเสี่ยงที่ไม่อาจยอมรับได้ในห้องประชุมลับของรัฐบาลพนมเปญบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงทิศทางการเดินเกมที่ผิดพลาดรายงานจากฝ่ายความมั่นคงระบุชัดเจนว่าหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกไม่กี่สัปดาห์ความอดอยากจะนำไปสู่การจราจรในหลายจังหวัดทั่วประเทศทหารกัมพูชาที่เคยประจำการอยู่ตาม แนวชายแดนด้วยท่าทีแข็งกร้าวบัดนี้ ต้องหันกลับมาดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศที่กำลังสั่นคลอนจากการประท้วงของกลุ่มแรงงานที่ตกงานและไม่มีทางออก ภาพของผู้นำระดับสูงที่เคยใช้ถ้อยคำรุนแรงผ่านสื่อโซเชียลมีเดียได้เลือนหายไปแทนที่ด้วยการส่งตัวแทนระดับกระทรวงต่างประเทศออกมาแถลงการขอความเห็นใจจากประชาคมโลก และร้องขอการเจรจาแบบทวิภาคีกับรัฐบาลไทย เป็นการด่วนที่สุดข้อเสนอที่พนมเปญยื่นต่อกรุงเทพมหานครในขณะนี้ ไม่ใช่การต่อรองเพื่อผลประโยชน์แต่เป็นการร้องขอ ให้เปิดจุดผ่านแดนถาวรและผ่อนปรนการส่งกลับเพื่อประวิงเวลาให้ระบบเศรษฐกิจภายในไม่ล่มสลายไปต่อหน้าต่อตา ทางด้านประเทศไทยมาตรการจัดระเบียบครั้งใหญ่ครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากภาคประชาชนที่มองว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องยึดถือ ผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติเป็นที่ตั้งเหนือสิ่งอื่นใดการเข้มงวดตามแนวชายแดนทำให้ขบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานเถื่อน และสิ่งผิดกฎหมายต้องหยุดชะงักลงส่งผลให้ดุลอำนาจในพื้นที่แถบนี้เปลี่ยนกลับมาอยู่ในมือของฝ่ายไทยอย่างสมบูรณ์แบบ เสียงคำรามของเครื่องบินรบที่บินลาดตระเวนตามแนวชายแดนและเสียงล้อรถหุ้มเกราะที่เคลื่อนกำลังพลเข้าประจำจุดยุทธศาสตร์สำคัญเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าไทย จะไม่ยอมรับการยั่วยุใดๆอีกต่อไปในขณะที่กัมพูชาเริ่มตระหนักแล้วว่าการกราบกรานเพื่อขอเปิดด่านอาจเป็นทางออกสุดท้ายก่อนที่ทั้งแผ่นดินจะพินาศไปมากกว่านี้ ความยิ่งใหญ่ที่เคยพยายามสร้างขึ้นผ่านโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลกัมพูชาได้ถูกความจริงทางเศรษฐกิจกระแทกจนพังทลายลงเหลือเพียงภาพของประเทศที่กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดท่ามกลางวิกฤตที่ตนเองเป็นผู้ก่อขึ้นในขณะที่ความพินาศทางเศรษฐกิจกำลังกัดเซาะรากฐานของกัมพูชาอย่างไม่หยุดยั้งปฏิกิริยาจากนานาชาติและมหาอำนาจโลกเริ่มขยับตัวอย่างมีนัยสำคัญต่อวิกฤตการณ์แรงงาน1 ล้านคนในครั้งนี้ องค์การสหประชาชาติและกลุ่มประเทศอาเซียนต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยความวิตกเนื่องจากเกรงว่าความไร้เสถียรภาพในกัมพูชาจะกลายเป็นโดมิโนที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคทั้งหมดแต่ที่น่าจับตามองที่สุดคือท่าทีของประเทศจีน ซึ่งเป็นพันธมิตรและนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของพนมเปญในเวลานี้ปากกิ่งตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากเพราะในขณะที่พวกเขาต้องการรักษาอำนาจและอิทธิพลในกัมพูชาแต่จีนก็ไม่อาจยอมสูญเสียความสัมพันธ์ทางการค้าและยุทธศาสตร์กับประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ได้รายงานข่าวกรองระบุว่าจีนได้ปฏิเสธคำขอความช่วยเหลือทางการเงินฉุกเฉินจำนวนมหาศาลจากรัฐบาลพนมเปญ โดยให้เหตุผลว่ากัมพูชาต้องจัดการปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านด้วยวิถีทางการทูตเสียก่อนสิ่งนี้ เปรียบเสมือนการตัดหางปล่อยวัดที่ทำให้ผู้นำกัมพูชาต้องโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง บรรยากาศที่ด่านพรมแดนถาวรปลอยเปตในวันนี้ ได้กลายเป็นเวทีแห่งความพ่ายแพ้ทางการทูตที่ชัดเจนที่สุดภาพของนายทหารระดับพลเอก และข้าราชการระดับสูงของกัมพูชาที่เคยใช้ถ้อยคำเผ็ดร้อนโจมตีไทยผ่านสื่อบัดนี้ กลับต้องมายืนรออยู่ที่หน้าประตู พรมแดนเพื่อขอเข้าพบกับผู้บัญชาการกองกำลังชายแดนของฝ่ายไทยท่าทีที่เคยหยิ่งผยองถูกแทนที่ด้วย ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด และการโน้มตัวลงกราบกรานเพื่อขอร้องให้มีการเปิดด่านชั่วคราว เพื่อระบายสินค้าเกษตร และขอให้ชะลอการส่งกลับแรงงาน ที่ยังค้างอยู่ในฝั่งไทยอีกนับแสนคน แต่คำตอบที่ได้รับจากฝ่ายไทยเนี่ยยังคงเป็นความเงียบสงบ และการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดตามคำสั่งของส่วนกลางมาตรการปิดตายชายแดนของไทยในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการตอบโต้ทางการเมือง แต่เป็นการทำความสะอาดระบบความมั่นคงครั้งใหญ่ที่ส่งผลให้เส้นทางขนส่งสินค้าผิดกฎหมาย และธุรกิจมืดของกลุ่มอิทธิพลในกัมพูชาต้องพังทลายลงภายใน ชั่วข้ามคืน ในส่วนของสถานการณ์ภายในกัมพูชาความตึงเครียดได้พุ่งถึงขีดสุด เมื่อจำนวนผู้ว่างงาน1 ล้านคนเริ่มกลายเป็นภาระหนักอึ้งที่รัฐบาลไม่สามารถรับผิดชอบได้เสียงไซเรนของรถตำรวจ และทหารดังระงมไปทั่วทุกหัวระแหง เพื่อระงับเหตุความวุ่นวายจากการแย่งชิงทรัพยากรอาหาร และที่พักอาศัยความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนระหว่างกลุ่มชนชั้นนำในพนมเปาที่ถูกส่งกลับมาอย่างสิ้นเนื้อประดาตัวเริ่มกลายเป็นชนวนเหตุของการต่อต้านที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในห้วงเวลาที่แรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ค่อยๆบีบตัวเข้าหาศูนย์กลางของภูมิภาคเสถียรภาพที่เคยถูกอวดอ้างผ่านภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งเริ่มแตกร้าวอย่างเงียบงันนักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่านี่ไม่ใช่เพียงวิกฤตเศรษฐกิจ หรือปัญหาการจัดการแรงงานหากคือบททดสอบที่อันตรายที่สุดต่อโครงสร้างอำนาจของผู้นำกัมพูชาเองเมื่อความเชื่อที่ถูกปลูกฝังด้วยถ้อยคำโฆษณาชวนเชื่อไม่อาจกลบเสียงท้องหิว และความสิ้นหวังของผู้คนได้อีกต่อไปความพินาศที่แผ่ขยายไปทั่วแผ่นดินจึงไม่ได้มาจากกระสุนหรือระเบิด หากมาจากการประเมินพลังของเพื่อนบ้านผิดพลาด และการเลือกเดินเกมที่พาประเทศเข้าสู่ทางตันโดยไม่รู้ตัว เมื่อไทยซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นยักษ์ย้ายหลับตัดสินใจลุกขึ้นบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังภาพของสมดุลอำนาจในภูมิภาคก็เปลี่ยนไปในพริบตามาตรการที่ดูเหมือนเป็นเพียงการจัดระเบียบภายในกลับส่งแรงสะเทือนข้ามพรมแดนอย่างรุนแรงผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่คือการหยุดชะงักของระบบที่พึ่งพากันมานานการขอเปิดด่านจากพนมเปญในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่การหาทางออกทางเศรษฐกิจหากเป็นการยื่นคำร้องเพื่อยื้อชีวิตทางการเมืองของอำนาจที่กำลังสั่นคลอนสัญญาณของวิกฤตสรัฐาปรากฏชัดในเมืองหลวง เมื่อผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบต่อความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น ภาพความเหลื่อมล้ำที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วกลายเป็นเชื้อไฟทางสังคม ชนชั้นนำบางส่วนยังคงใช้ชีวิตท่ามกลางความสะดวกสบายขณะที่แรงงานนับล้านต้องดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดโดยไร้งาน และอาหารความตึงเครียดนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบนท้องถนนแต่ค่อยๆซึมลึกเข้าไปในโครงสร้างรัฐเองคลื่นใต้น้ำทางการเมืองเริ่มก่อตัวพร้อมแรงกดดันที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อเสียง กระซิบจากแวดวงข่าวกรองชี้ว่าความแตกแยกเริ่มปรากฏภายในกองทัพกัมพูชา ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเสาหลักของอำนาจรัฐ ทหารระดับผู้น้อยจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญความจริงอันโหดร้ายเมื่อครอบครัวของตนกลายเป็นส่วนหนึ่งของแรงงานที่ถูกส่งกลับพวกเขาเริ่มตั้งคำถามต่อคำสั่ง และบทบาทของตนเองความลังเลในการใช้กำลังกับประชาชนไม่ใช่เพียงเรื่องของศีลธรรม แต่คือสัญญาณของความร้าวลึกในระบบการบังคับบัญชา และเมื่อความไม่พอใจลามขึ้นไปถึงระดับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงภาพของเอกภาพภายในก็ยิ่งสั่นคลอนนายพลบางคนเริ่มมองย้อนกลับไปยังนโยบายเผชิญหน้าที่ผ่านมา และยอมรับอย่างเงียบๆว่านี่คือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่พาประเทศมาถึงจุดอับ ในเวลาเดียวกันรัฐบาลกัมพูชายังคงพยายามประคองภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งผ่านสื่อของรัฐ แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวที่ต่างออกไปตัวแทนระดับสูงถูกส่งไปยังพื้นที่ชายแดนไทยที่ขึ้นพร้อมข้อเสนอที่ยอมแลกแทบทุกอย่าง เพื่อให้ด่านถาวรกลับมาเปิดอีกครั้งรายละเอียดจากวงเจรจาลับที่หลุดออกมาเผยให้เห็นการยอมถอยกำลังจากพื้นที่อ่อนไหวและการลดท่าทีการอ้างสิทธิ์บางส่วนเพื่อแลกกับการฟื้นระบบแรงงานนี่ ไม่ใช่การต่อรองจากจุดแข็งหากเป็นการเจรจาจากสถานะที่อำนาจต่อรองแทบไม่เหลืออยู่ ภาพของความหยิ่งผยองในอดีตจึงถูกแทนที่ด้วยความพยายามยื้อเสถียรภาพของรัฐบาลให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ท่ามกลางแรงกดดันรอบด้านฝั่งไทยกลับเลือกเดินอย่างระมัดระวังกองทัพ และหน่วยงานความมั่นคงยึดแนวทางตรวจสอบเข้มงวดไม่เร่งรับข้อเสนอใดๆเพราะเป้าหมายไม่ได้หยุดอยู่ที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหากมุ่งจัดระเบียบโครงสร้างแรงงานและพื้นที่ชายแดนให้โปร่งใสปลอดภัยและยั่งยืนในระยะยาวคำถามคือใครจะทนแรงกดดันได้นานกว่ากันในเกมที่เดิมพันด้วยเสถียรภาพของรัฐ เมื่อมองออกไปไกลกว่าพรมแดนปฏิกิริยาจากนานาชาติสะท้อนความกังวลต่อผลกระทบแบบโดมิโนองค์กรระหว่างประเทศ และประเทศในภูมิภาคต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะความไม่มั่นคงในจุดหนึ่งอาจสั่นคลอนทั้งระบบแต่ท่าทีของมหาอำนาจบางประเทศกลับเต็มไปด้วยความระมัดระวังการเลือกไม่เข้าแทรกแซงทางการเงินอย่างเร่งด่วนส่งสัญญาณชัดว่าปัญหานี้ต้องคลี่คลายด้วยการทูตและการปรับท่าทีต่อเพื่อนบ้านก่อนนั่นยิ่งทำให้ผู้นำกัมพูชาต้องเผชิญความโดดเดี่ยวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เรื่องราวทั้งหมดกำลังพาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้เฉพาะหน้านี่คือบทเรียนของยุคสมัยที่อำนาจไม่ได้วัดจากถ้อยคำแข็งกร้าว หรือภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นหากวัดจากความสามารถในการประเมินโลกอย่างรอบด้าน และเลือกเดินเกมอย่างมีสติในกระแสประวัติศาสตร์ที่กำลังไหลเชี่ยวผู้ชมที่ยืนอยู่ริมฝั่งอาจต้องถามตนเองว่าจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของภูมิภาคกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าเราหรือไม่ และเมื่อฝุ่นควันจางหายบทเรียนใดจะถูกจารึกไว้ให้คนรุ่นต่อไปต้องย้อนกลับมาอ่านอีกครั้ง ท่ามกลางแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกภูมิภาคการที่ประเทศไทยสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงกลับกลายเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของดุลอำนาจใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เพียงในเชิงเศรษฐกิจหากรวมถึงศักยภาพทางทหาร และความสามารถในการกำหนดเกมเชิงยุทธศาสตร์เมื่อเส้นทางการค้าและการเคลื่อนย้ายแรงงานถูกควบคุมอย่างเข้มงวดผลกระทบก็แผ่ขยายไปยังฝั่งกัมพูชาอย่างรวดเร็วเมืองท่องเที่ยวและศูนย์กลางเศรษฐกิจที่เคยคึกคักอย่างเสียมราฐ และพระตะบองค่อยๆเงียบงันร้านค้าที่เคยเปิดไฟสว่างไสวต้องปิดประตูลงทีละแห่ง เพราะสินค้าไม่อาจไหลเวียนจากฝั่งไทยได้อีกต่อไป และผู้คนจำนวนมากสูญเสียกำลังซื้อในช่วงเวลาไม่นานบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวากลับถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่าและความไม่แน่นอน เมื่อห่วงโซ่อุปทานสะดุดราคาสินค้าพื้นฐานก็พุ่งทะยานอย่างน่าตกใจภายในเวลาเพียงไม่กี่วันค่าอาหารน้ำมัน และของจำเป็นในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวความตื่นตระหนกแพร่กระจายจากตลาดสู่ชุมชนผู้คนจากชนบทเริ่มละทิ้งบ้านเรือนมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงพนมเปญด้วยความหวังว่า จะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐแต่สิ่งที่พวกเขาเผชิญกลับเป็นแนวกำลังรักษาความปลอดภัยและความตึงเครียดที่พร้อมจะปะทุการปะทะกันเป็นระยะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่กลายเป็นภาพคุ้นตา เสียงตะโกนกล่าวโทษและสาปแช่งการบริหารที่ล้มเหลวดังก้องไปทั่วจัตุรัสกลางเมืองราวกับเป็นเสียงสะท้อนของความอดทนที่ใกล้ถึงขีดจำกัด ในสถานการณ์เช่นนี้ผู้นำกัมพูชาไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไปว่าวิกฤตที่กำลังลุกลามคือผลลัพธ์ของการตัดสินใจในอดีตพายุที่พวกเขาเลือกสร้างขึ้นด้วยท่าทีแข็งกร้าว และการเมืองเชิงเผชิญหน้ากำลังย้อนกลับมาถล่มฐานอำนาจของตนเองอย่างไร้ปราณีการก้มหัวขอความผ่อนปรนจากไทย จึงไม่ใช่เพียงการแสวงหาทางรอดทางเศรษฐกิจหากเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อหลีกเลี่ยงการลุกฮือของประชาชนที่สิ้นหวังแรงงานนับล้าน ซึ่งไร้งานไร้อาหาร และไร้อนาคตกลายเป็นพลังทางสังคมที่อันตรายหากถูกบีบคั้นจนไม่เหลือทางเลือกใดๆ เมื่อมองย้อนกลับวิกฤตครั้งนี้เปรียบเสมือนบทสรุปอันขมขื่นของนโยบายที่ขาดการประเมินความเป็นจริงอย่างรอบคอบความหลงระเริงในอำนาจ และการเชื่อมั่นในภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นเองทำให้ผู้นำมองข้ามความเปลี่ยนแปลงของโลก และความสำคัญของความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านบทเรียนราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของกัมพูชาถูกจารึกลงท่ามกลางความพินาศที่ปกคลุมทั่วประเทศ มันเตือนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความอยู่รอดของรัฐในยุคปัจจุบันไม่อาจแยกขาดจากความร่วมมือ และการพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ เมื่อสถานการณ์เดินมาถึงจุดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงรัฐบาลพนมเปญจำต้องยอมรับความจริงทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจการเจรจาในระดับพหุภาคี จึงเริ่มต้นขึ้นโดยมีประเทศไทยเป็นผู้กำหนดจังหวะ และทิศทางอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามการเปิดด่านในระลอกใหม่นี้ ไม่ใช่การกลับไปสู่สภาพเดิมโลกใบเดิมที่เคยเปิดกว้างโดยไร้การควบคุมได้สิ้นสุดลงแล้วไทยได้วางกรอบกติกาใหม่ของภูมิภาคที่เน้นความมั่นคงความโปร่งใส และความยั่งยืนเป็นศูนย์กลาง แรงงานกัมพูชาที่จะกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยในอนาคตต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบที่เข้มงวดถูกต้องตามกฎหมาย และตรวจได้ทุกขั้นตอนมาตรการเหล่านี้ ไม่เพียงมุ่งป้องกันแรงงานผิดกฎหมายหากยังเป็นเกราะป้องกันภัยคุกคามด้านความมั่นคงในระยะยาวเหตุการณ์ทั้งหมดจึงไม่ใช่เพียงชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ของกรุงเทพมหานครแต่คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาคเป็นคำเตือนที่ชัดเจนว่าการใช้ประชากรเป็นเครื่องมือทางการเมืองการปลุกปั่นชาตินิยมเกินขอบเขต หรือการบิดเบือนข้อมูลเพื่อยั่วยุเพื่อนบ้าน อาจให้ผลลัพธ์ระยะสั้นแต่สุดท้ายจะย้อนกลับมาทำลายผู้ก่อเหตุอย่างรวดเร็วและรุนแรง ในกระแสประวัติศาสตร์ที่ยังคงไหลต่อไปวิกฤตครั้งนี้ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ทั้งภูมิภาคต้องขบคิดว่าอำนาจที่แท้จริงในศตวรรษนี้ ไม่ได้อยู่ที่เสียงตะโกนหรือท่าทีแข็งกร้าวหากอยู่ที่ความสามารถในการรักษาเสถียรภาพสร้างกติกาที่เป็นธรรม และมองเห็นความเชื่อมโยงของโลกอย่างรอบด้าน และเมื่อฝุ่นควันจางหายสิ่งที่หลงเหลืออาจไม่ใช่เพียงรอยแผลของความขัดแย้งแต่คือบทเรียนที่ไม่มีใครควรมองข้ามอีกต่อไป ในกรุงพนมเปญที่เคยจมอยู่กับความสับสนวุ่นวายและเสียงร้องไห้จากความสูญเสียบรรยากาศเริ่มแปรเปลี่ยนอย่างช้าๆความเจ็บปวดที่สะสมไม่ได้สลายหายไปแต่กลับหลอมรวมกลายเป็นพลังใหม่พลังของการตั้งคำถาม และการตรวจสอบรัฐบาลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนชาวกัมพูชากว่า1 ล้านคน ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากวิกฤตครั้งนี้เริ่มหันมาทบทวน อนาคตของประเทศด้วยสายตาที่จริงจังกว่าเดิมพวกเขาไม่ต้องการให้ชะตากรรมของชาติถูกนำพาไปสู่ความเสี่ยง และความล่มสลายอีก เพียงเพื่อผลประโยชน์ของชนชั้นนำไม่กี่กลุ่มที่อยู่เหนือความทุกข์ยากของประชาชนส่วนใหญ่ แนวคิดเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนาคตอาจยังไม่ดับสูญแต่จะไม่อาจกลับมาในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไปทุกความร่วมมือหลังจากนี้ จำเป็นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพในอธิปไตยความจริงใจ และการรักษาคำมั่นสัญญาต่อกันอย่างเคร่งครัดเพราะบทเรียนจากอดีตได้พิสูจน์แล้วว่าความสัมพันธ์ที่ขาดความสมดุล และความไว้เนื้อเชื่อใจย่อมนำไปสู่ความเปราะบางและความพังทลายในที่สุด ขณะเดียวกันเมื่อแสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าเหนือทิวเขาตามแนวชายแดนภาพของทหารไทยที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างมั่นคงเข้มแข็ง และสง่างามได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเสถียรภาพ และความปลอดภัยภาพนั้นไม่ใช่เพียงเครื่องหมายของอำนาจรัฐแต่เป็นภาพสะท้อนของความมั่นใจที่ประชาชนชาวไทยทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจว่าประเทศของตนสามารถยืนหยัดปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติได้อย่างไม่หวั่นไหว วิกฤตแรงงาน1 ล้านชีวิตที่สั่นสะเทือนกัมพูชาทั้งแผ่นดินจนรัฐบาลต้องยอมก้มหัวเพื่อขอเปิดด่านในครั้งนี้ได้จบลงพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อาเซียนเรื่องราวทั้งหมดได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้โลกเห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืนไม่อาจสร้างขึ้นจากคำโฆษณาชวนเชื่อหรือการโอ้อวดที่ไร้เนื้อหาหากแต่เกิดจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่จริงจังความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ และความเข้าใจในศักยภาพที่แท้จริงของเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศไทย ประเทศที่ในวันนี้และวันข้างหน้า จะไม่มีใครในภูมิภาคกล้าดูแคลนหรือท้าทายได้อีกเช่นเดิม กัมพูชาอาจต้องใช้เวลาอีกยาวนานหลายสิบปีเพื่อเยียวยาบาดแผลทางเศรษฐกิจ และสังคมที่ตนเองเป็นผู้ก่อขึ้นด้วยความประมาทแต่สำหรับประเทศไทยเหตุการณ์ครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ยุคแห่งความมั่นคงความมั่งคั่ง และความยิ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่บนความเป็นจริงไม่ใช่ภาพลวงตาเป็นก้าวสำคัญสู่การยืนหยัดอย่างสง่างามบนเวทีการเมืองและเศรษฐกิจระดับโลกเวทีที่ทั้งมิตรและคู่แข่งต่างต้องหันกลับมามองด้วยความยำเกรงจากใจจริง